เจ้าพระยา บริษัทไทยสมายโบ๊ทขอบคุณไปยังบริษัทบางซื่อโรงสีเจียเม้งข้าวหงทอง บริษัทไทยน้ำทิพย์คอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชนและก็วิท วิทยาลัยเทคโนโลยีพงศวัสดิ์ครับ
เอาแล้วน้องเอิร์ธพอดีเลยลงพายแล้ว
เอาละ
มาดูทองพร้อมแต่แปดยังยกพายตั้งอยู่
คู่เอกนำรายการเที่ยวที่สองครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้อีกแล้วทวนอีกแล้ว ทวนอีกแล้วทวนไม่ได้มันไม่ได้
เอากันถึงตายครับคู่นี้ครับ โอ้แม่คุณขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอิร์ธรับเอิร์ธเอิร์ธรับจากแม่หน่อยเอิร์ธ
ครับครับ ครับ
ขอบพระคุณด้วยความเคารพครับ
เอาลงพายรอบที่สี่แล้วครับท่านผู้ชมเข้าเทียบทุนแล้ว
เอาออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยคู่เอกนำรายการมาแล้วจ้าเที่ยวที่สองต่างคนต่างผายกันมากรรมการปล่อยออกมาล่องน้ำแดงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบล่องน้ำล่องน้ำแดงเทพนรสิงห์แปดแปดพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายเจอเจ้าแม่มาดูทองกองทัพเรือเที่ยวแรกเจ้าแม่มาดูทองกองทัพเรือกินไปก่อนแต่เที่ยวนี้ล่องน้ำแดงทำท่าจะแรงแสงน้ำมาทำท่าจะแรงแสงน้ำมาเอาละเว้ยสจวิจักรโพไปแปดแปดภายแรงแสงหนีแล้วแสงหนีแล้วไม่รู้ว่าเจ้าแม่มาดูทองจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันไม่รู้คู่นี้ภาคยาวไม่ได้ชอบดูเพราะว่าเจอกันเมื่อไหร่ก็มันตลอดการดูตามสายตาเทพเราสิบแปดสองจอตรงวิจักรโพใบป่าชนิดเทพโพใบเริ่มจะเริ่มรับน้ำมันดูสิว่าผู้กองบุญส่งผู้กองบุญส่งจะทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วอยู่ข้างหลังแต่หัวใจได้ยินออกมาข้างนอกดังตุ๊บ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 เอาละเว้ยประดูทองเที่ยวนี้พยายามกดไปภายไล่เบียดกันมาแต่เที่ยวนี้แปดแปดหนีมาแล้
ถ้าแบบนี้คงจะต้องจับฉลากพายเที่ยวสามครับผู้กองบุญส่งพี่ชายกับท่านสจวิจักรโพใบลูกพี่เอาแล้วครับดูที่ว่าคู่นี้รักด้วยกันทั้งคู่อย่างที่คุณท็อปบอกว่าจะเชียร์ใครมากไปไม่ได้จะหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อเพราะว่าเทพนรสิงห์แปดแปดหนีแล้วหนีแล้ว
ว
ระยะนี้ไม่มีปัญหาครับไกลซะเหลือเกินเหลือดีเทพน้อยสิบแปดครับนำมาก่อนก็คงจะมีเที่ยวสามตามสัญญาพุทธการเรือก็พร้อมอยู่แล้วอยู่ตรงนี้ไปจับฉลากแล้วฝีพายแล้วคู่ดื่มน้ำดื่มท่าเรียบร้อย แล้วขึ้นไปอีกหนึ่งเที่ยวครับ ผลการตัดสินครับกรรมการยกธงล่องน้ำแดงครับเทพนรสิงห์แปดเทพนรสิงห์แปดเทพนรสิงห์